ชายชราผู้ดูเหมือนยากจนนั่งเงียบอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ พนักงานเสิร์ฟสาวใจดีจ่ายค่าเครื่องดื่มให้โดยไม่รู้ว่า เขาแท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีผู้ครอบครองอำนาจมหาศาล เพียงการกระทำเล็กน้อยกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเธอ เบื้องหลังรอยยิ้มอบอุ่นซ่อนความลับที่น่าขนลุก และประตูสู่โลกที่ไม่มีวันหวนกลับกำลังจะถูกเปิดออก เช้าวันนั้นร้านกาแฟเล็กๆ ริมถนนในกรุงเทพเงียบสงัด แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระจกสะท้อนบนโต๊ะไม้เก่า กลิ่นหอมของกาแฟคั่วสะดอบอลไปทั่วห้อง เสียงถ้วยกระทบจานเบาๆดังแทรกกับเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆ แอนพนักงานเสิร์ฟสาววัยยี่สิบต้นๆกำลังจัดโต๊ะด้วยรอยยิ้ม เธอเคยชินกับลูกค้าที่หลากหลายทั้งรีบร้อนทั้งเหนื่อยล้า แต่สายตาของเธอหยุดลงที่ชายชราคนหนึ่ง เขานั่งก้มหน้ามือสั่นเล็กน้อย เสื้อเชิ้ตสีขาวซีดหมอง รองเท้าเก่าที่สึกจนแทบขาดวางอยู่บนพื้น เขาขอสั่งกาแฟดำหนึ่งแก้วด้วยเสียงแหบพร่า มือของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงขาดขาดอย่างลังเล แอนเห็นเพียงเหรียญไม่กี่บาทสั่นไหวในมือเขา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสงสารทันที เธอเดินไปหาชายชราด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองนะคะ คำพูดนั้นทำให้ดวงตาของเขาสั่นวูบเหมือนสะท้อนแสงน้ำตา แต่เขากลับนิ่งเงียบมองเธออย่างคาดไม่ถึง เธอเสิร์ฟกาแฟแก้วร้อนกลิ่นหอมลอยขึ้นมาปะทะจมูก ไอร้อนระเหยคล้ายจะละลายความเหน็ดเหนื่อยของชายชรา เขายกถ้วยขึ้นช้าๆจิบหนึ่งคำแล้วหลับตาลงอย่างลึกซึ้ง ความเงียบปกคลุมร้านจนเธอรู้สึกถึงเสียงหัวใจตนเองเต้นแรง จู่ๆชายชราก็ยกสายตามองเธอตรงๆ แววตานั้นไม่ใช่สายตาของคนไร้ที่พึ่ง แต่มันเป็นสายตาคมกริบเต็มไปด้วยพลังที่น่าขนลุก รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากเหี่ยวย่น และบรรยากาศรอบร้านเหมือนจะเปลี่ยนไปในทันที เขาวางถ้วยลงอย่างมั่นคงเสียงกระทบโต๊ะดังชัดเจน แอนสะดุ้งรู้สึกถึงแรงกดดันประหลาดที่ถาโถมเข้ามา เธอไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆความอบอุ่นในร้านกลับเย็นเยียบ เหมือนมีสายตาที่มองทะลุทุกความลับในใจเธอ ชายชราโน้มตัวเข้ามาใกล้เล็กน้อย เสียงของเขาหนักแน่น และก้องกังวานเกินกว่าจะเป็นเสียงของคนธรรมดา เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำวันนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวของแอน เธอกำแก้วกาแฟในมือแน่นจนรู้สึกถึงความร้อนที่ลูบฝ่ามือ เหงื่อเย็นซึมออกมาตามขมับ บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นความเงียบที่กดดันจนหายใจลำบาก แอนกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างกลับดูจ้าจนแสบตา ชายชรานั่งนิ่งแต่แววตาคมยังจับจ้องไม่ละ เขาเคาะนิ้วบนโต๊ะไม้เก่าช้าๆ เสียงนั้นดังก้องในร้านเงียบงัน เหมือนเสียงนาฬิกาที่นับถอยหลังสู่บางสิ่งที่น่ากังวล เธอเคยสงสัยไหมว่าโชคชะตาชอบเล่นตลก น้ำเสียงของเขาชัดถ้อยชัดคำ ทุกพยางค์ฟังเหมือนมีความหมายซ่อนเร้น แอนพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากกลับสั่นเล็กน้อย หนูแค่ไม่อยากเห็นใครลำบากค่ะเธอตอบเสียงเบา ความจริงใจสะท้อนในน้ำเสียง แต่ก็ไม่อาจคลายความอึดอัดที่กำลังปกคลุม ชายชราพยักหน้าเบาๆดวงตาส่องประกายเหมือนมีไฟลุก เขาเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าหนังเก่าที่วางอยู่ข้างเก้าอี้ มือเหี่ยวย่นเปิดมันอย่างช้าๆ เสียงซิปถูกดึงออกมาอย่างชัดเจน ภายในไม่ใช่เหรียญเก่าๆอย่างที่แอนคิด แสงวาบจากธนบัตรและเอกสารมากมายสะท้อนออกมา เธอเบิกตากว้างร่างกายแข็งค้าง ทุกสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่เข้ากับภาพชายชราขัดสนเมื่อครู่ เหมือนทุกอย่างที่เธอเข้าใจถูกฉีกทิ้งในพริบตา เธอคงคิดว่าฉันจนสิ้นไร้ค่า เสียงของเขาดังก้องเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ แต่ความจริงแล้วฉันคือเจ้าของกิจการใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายแอนเย็นวาบ เขาหยิบซองเอกสารสีขาวออกมาวางบนโต๊ะ ซองนั้นมีตราประทับบริษัทใหญ่ที่เธอเคยเห็นแต่ในข่าว แอนหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนตัวเองนั่งอยู่ในฉากที่ไม่ใช่ความจริง ความเงียบในร้านกลายเป็นเสียงก้องในหู ฉันเฝ้ามองผู้คนมากมายแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เลือกความเมตตา น้ำเสียงของชายชราเรียบแต่แฝงความหนักแน่น วันนี้เธอทำในสิ่งที่น้อยคนจะทำให้คนแปลกหน้า คำพูดนั้นเหมือนมีแรงกดดันจนหัวใจแอนแทบหยุดเต้น เธอก้มหน้าลงไม่กล้าสบตา มือเธอสั่นสะท้านจนแทบถือถาดไม่อยู่ บรรยากาศในร้านราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว แต่เสียงของเขายังชัดเจนดังใกล้หู ฉันไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อดื่มกาแฟ เขาเว้นวรรคสั้นๆ ก่อนโน้มตัวเข้ามาใกล้ แอนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่ปะทะแก้ม ดวงตาของเขาจับจ้องอย่างจริงจัง ฉันมาที่นี่เพื่อมองหาใครบางคน คำพูดนั้นกรีดลงกลางใจเธอเหมือนมีดคม แอนเงยหน้าขึ้นด้วยความงุนงงและหวาดหวั่น เธอไม่รู้เลยว่าต่อจากนี้ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แอนนั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับเก้าอี้ เสียงหัวใจดังชัดเจนยิ่งกว่าพัดลมที่หมุนอยู่เหนือศีรษะ เธออยากถามแต่ลำคอกลับแห้งผากจนไร้เสียง ความสงสัยและความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ชายชรามองเธอด้วยสายตาที่อ่านยาก ในดวงตานั้นมีทั้งความอบอุ่นและความน่าเกรงขามปะปนกัน เขาขยับซองเอกสารเล็กน้อยเหมือนกำลังย้ำถึงสิ่งสำคัญที่ซ่อนอยู่ข้างใน มือของเขานิ่งแน่ว แต่กลับทำให้แอนรู้สึกสั่นไหวจนแทบหายใจไม่ออก ใครบางคนที่ฉันตามหาต้องมีหัวใจที่ซื่อสัตย์ เสียงของเขาแผ่วต่ำแต่ชัดเจน ไม่ใช่คนที่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตน แอนกลืนน้ำลายอีกครั้งความเงียบในร้านเหมือนกดทับเธอให้เล็กลงเรื่อยๆ เขายื่นมือเหี่ยวย่นมาจับขอบโต๊ะอย่างมั่นคง วันนี้เธอไม่รู้จักฉันแต่เธอเลือกที่จะยื่นมือช่วยเหลือ คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลตกลงบนบ่าของแอน เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน แอนพยายามยิ้มอย่างสุภาพ หนูแค่ทำในสิ่งที่ควรทำค่ะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่จริงใจ เธอไม่เคยคิดว่าการเลี้ยงกาแฟแก้วเดียวจะพาเธอมายืนอยู่ตรงจุดนี้ ชายชราหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะนั้นกลับก้องในใจเธอ ไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนชราไร้เรี่ยวแรง แต่เป็นเสียงของผู้นำที่ผ่านโลกมาอย่างโชกโชน มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับพลังที่ใหญ่เกินควบคุม เขาหยิบปากกาขึ้นมา และเขียนบางอย่างลงบนซอง ปลายปากกาขูดกับกระดาษดังแผ่วเบา แต่ทุกเส้นที่เขียนทำให้หัวใจแอนเต้นแรงขึ้นทุกครั้ง เธอพยายามมองแต่ก็กลัวเกินกว่าจะก้าวเข้าไปใกล้ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า โลกภายนอกเต็มไปด้วยคนที่อยากได้อยากเอาเปรียบ เสียงเขาหนักแน่นเหมือนคำตัดสินที่ไม่อาจโต้แย้ง แอนก้มหน้าดวงตาพร่าเลือนด้วยความกดดัน ฝ่ามือของเธอเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่เธอยังนั่งนิ่งไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย ความเงียบขังเหมือนเวลาหยุดหมุน ชายชราเลื่อนซองเอกสารเข้ามาใกล้เธอ เสียงเสียดสีเบาๆดังขึ้น เมื่อมันลากผ่านต้นไม้เก่า เขาเอื้อมมือผลักมันตรงหน้าเธอ แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้โลหิตในกายเธอเย็นวาบทันที แอนจ้องซองเอกสารตรงหน้าด้วยดวงตาสั่นไหว เธอไม่กล้าแตะมันแต่หัวใจก็เต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา บรรยากาศในร้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นความกดดันหนักอึ้ง เสียงรถจากถนนด้านนอกเลือนหายไปจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ชายชรานั่งพิงเก้าอี้ดวงตายังคงมองไม่วาง รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาทำให้เธอยิ่งสับสน เขาไม่เร่งไม่พูดต่อแต่ปล่อยให้ความเงียบกัดกินหัวใจเธอ แอนยื่นมือออกไปช้าๆปลายนิ้ว แตะซองด้วยความลังเล กระดาษนั้นเย็นเฉียบอย่างประหลาด ราวกับเก็บความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เธอดึงมันเข้ามาใกล้ และเมื่อพลิกดู ชื่อบริษัทใหญ่ที่พาดหัวชัดเจนก็สะท้อนแสงจนเธอใจหาย ทำไมคุณถึงให้สิ่งนี้กับหนูคะ เสียงแอนสั่นพร่าเหมือนสายลมที่พัดผ่านม่าน คำถามนั้นเหมือนแทงทะลุความเงียบที่กักขังอยู่ในร้าน ชายชราหรี่ตาลงเล็กน้อย ราวกับกำลังทดสอบทุกอารมณ์ที่ซ่อนในแววตาของเธอ เพราะฉันเห็นในสิ่งที่คนอื่นมักมองข้าม น้ำเสียงเขามั่นคงเหมือนหินผา เธอเลือกทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน คำพูดนั้นทำให้แอนกลืนน้ำลายช้าๆขณะพยายามประคองสติ เธอเปิดซองออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีเอกสารหลายแผ่นพร้อมบัตรทองคำใบหนึ่งที่สะท้อนวาววับ แสงสะท้อนนั้นแทงเข้าตาเธอจนต้องหลับตา เมื่อเธอปรับสายตาได้ ความจริงตรงหน้าก็ทำให้เธอเกือบลืมหายใจ บัตรนั้นไม่ใช่บัตรธรรมดาแต่เป็นบัตรผ่านเข้าสู่เครือข่ายระดับสูง สิทธิคนทั่วไปไม่มีวันเข้าถึง ตัวหนังสือประทับชัดเจนบ่งบอกว่าเป็นผู้ถือสิทธิพิเศษโดยตรงจากเจ้าของบริษัท แอนมือสั่นจนแทบถือบัตรไม่อยู่ นี่มันเกินกว่าที่หนูจะรับไว้ได้ค่ะ เธอรีบพูดเสียงสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความกังวล เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบที่ไม่คุ้นเคย โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินทอง และการตัดสินใจที่ไม่อาจถอยหลัง ชายชราหัวเราะในลำคอเบาๆ สิ่งที่เธอได้รับไม่ใช่ของขวัญแต่คือภาระที่ต้องพิสูจน์ คำพูดนั้นทิ่มแทงเข้าไปในจิตใจลึกกว่าเดิม เหมือนเสียงระฆังที่เตือนว่าความสงบในชีวิตเธอกำลังจบสิ้น แอนเงยหน้าขึ้นอย่างไม่มั่นใจ ดวงตาของชายชราวาววับเหมือนเปลวไฟในความมืด และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้สึกว่าทางเดินชีวิตทั้งหมดถูกเปลี่ยนเส้นทางโดยสิ่งเล็กน้อยที่เธอทำในเช้าวันนั้น เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนกว่าที่เคย แอนนิ่งงันราวกับถูกตรึงอยู่กับคำพูดนั้น เสียงหัวใจดังสะท้อนในอกจนหูอื้อ เธอหายใจติดขัดเหมือนอากาศรอบตัวถูกบีบให้แคบลง มือที่กุมซองเอกสารสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ดวงตาของชายชรายังคงจับจ้องด้วยความแน่วแน่ สายตานั้นเต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้เธอไม่อาจหลบหนี แสงไฟสีเหลืองจากเพดานส่องกระทบใบหน้าของเขา ทำให้รอยเหี่ยวย่นดูเหมือนเส้นลายของประสบการณ์ที่ลึกล้ำ ชีวิตของเธอกำลังจะถูกทดสอบ เสียงเขาดังก้องเหมือนระฆังที่ปลุกให้ตื่นจากความฝัน ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพราะเธอเลือกความเมตตาในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า คำพูดนั้นฝังลึกเข้าไปในใจของแอนเหมือนคมมีดกรีด เธอก้มหน้าลงพยายามเรียกสติกลับคืน กลิ่นกาแฟที่ยังคงลอยอบอวลกลับกลายเป็นกลิ่นที่กดดันอย่างประหลาด ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนในหัวเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะล้ม แต่แรงบางอย่างผลักดันให้เธอยังนั่งนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา แล้วหนูต้องทำอย่างไรคะ เสียงเธอออกมาแผ่วเบาราวกับไม่ใช่เสียงของตัวเอง ชายชราโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่กระทบแก้ม ดวงตาเขาวาวโรจน์เหมือนกำลังเผยความลับสำคัญ เธอต้องเลือก คำสั้นๆ แต่ทรงพลังจนบรรยากาศในร้านเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เลือกว่าจะเดินต่อไปบนเส้นทางที่เธอรู้จักหรือก้าวเข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยสัมผัส เสียงของเขาหนักแน่นดุจคำตัดสินจากโชคชะตา แอนชะงักไปความคิดวิ่งวุ่นในหัวอย่างไม่หยุด ภาพแม่ที่บ้านเลือนขึ้นมาในใจภาพชีวิตเรียบง่ายที่เธอเคยยึดถือ กับอีกภาพหนึ่งคือความหรูหราและอำนาจที่แวบผ่านจากบัตรทองคำในมือ สองเส้นทางยืนขวางกันอยู่ตรงหน้าเธอ เธอกำบัตรไว้แน่นจนรู้สึกถึงขอบคมทิ่มผิว เลือดซึมออกมาน้อยๆแต่เธอไม่สนใจ ความเจ็บปวดเล็กน้อยนั้นกลับย้ำให้เธอรู้ว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ภาพลวงตาที่หายไปเมื่อหลับตา ชายชรายังมองนิ่งราวกับรอคำตอบที่ไม่อาจเลี่ยง แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างค่อยๆเลื่อนต่ำลง เงาที่ทอดยาวบนโต๊ะเหมือนเป็นเส้นแบ่งระหว่างโลกสองใบ และในความเงียบที่หนักอึ้งนั้นเสียงเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แอนหายใจลึกแต่ยังไม่กล้าตอบ เสียงคำถามของชายชรายังคงก้องอยู่ในหัว ทุกถ้อยคำเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการให้เธอขยับไม่ได้ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว โต๊ะไม้เก่าๆเบื้องหน้าเหมือนเป็นเวทีที่โชคชะตาจัดวางขึ้น เธอนั่งอยู่ตรงกลางราวกับผู้เล่นตัวเล็กที่ถูกผลักเข้าสู่เกมใหญ่ แสงแดดที่ลอดผ่านกระจกสะท้อนลงบนบัตรทองคำ ประกายแสงนั้นวูบวาบจนเธอต้องเบือนหน้า ถ้าเธอเลือกจะเดินต่อไปตามเส้นทางธรรมดา เสียงชายชราต่ำลึกแต่ชัดเจน ซองนี้ก็จะไร้ความหมายและชีวิตเธอจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย น้ำเสียงนั้นทำให้แอนรู้สึกเหมือนกำลังถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับทางแยกที่ไม่อาจเลี่ยง เธอเม้มปากแน่นหัวใจเต้นแรง ความทรงจำผุดขึ้นทีละภาพตั้งแต่วันแรกที่เธอมาทำงานร้านกาแฟ เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงานเสียงแม่ที่โทรมาเตือนให้กินข้าวตรงเวลา ความเรียบง่ายและเล็กน้อยที่เคยเป็นทั้งความสุขและความอบอุ่น แต่สายตาของชายชราที่เต็มไปด้วยแรงกดดันยังคงตรึงเธอไว้ เหมือนบอกว่าหากเธอก้าวพลาดเธอจะสูญเสียสิ่งสำคัญไปตลอดกาล บรรยากาศรอบตัวแน่นหนาเหมือนกำแพงที่บีบเข้ามาเรื่อยๆ เสียงเข็มนาฬิกาแขวนบนผนังดังก้องยิ่งกว่าที่เคย แอนค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วถ้าหนูเลือกก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่รู้จักหนูจะต้องเผชิญอะไรบ้าง เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความกล้า ดวงตาของเธอสบตากับเขาโดยไม่หลบเลี่ยง ชายชรายิ้มมุมปากอย่างลึกลับ เธอจะได้เห็นอำนาจที่คนธรรมดาไม่เคยสัมผัส เสียงเขาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดจนขนลุกไปทั้งร่าง แต่เธอก็จะต้องเจอกับความลับที่อันตรายความจริงที่อาจทำให้เธอไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก คำพูดนั้นกรีดลงในหัวใจแอนเหมือนคมมีด เธอหายใจถี่ขึ้นรู้สึกถึงแรงสั่นไหวในอก ภาพชีวิตเรียบง่ายเริ่มเลือนรางเหมือนหมอกจาง แทนที่ด้วยภาพของประตูที่กำลังเปิดสู่โลกมืดมิดและยิ่งใหญ่ เธอมองบัตรทองคำอีกครั้ง ประกายแสงสะท้อนเข้าตาเหมือนแสงนำทางที่ลึกลับ มือเธอกำมันแน่นขึ้นเรื่อยๆ และในหัวใจของเธอเสียงของตัวเองดังชัดกว่าที่เคย บางทีหนูอาจต้องรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังประตูนั้นจริงๆ ดวงตาของชายชราส่องประกายทันที เขาเอนตัวมาข้างหน้ารอยยิ้มลึกปรากฏขึ้น และเสียงที่เปล่งออกมาชัดเจนจนทำให้เธอขนลุกทั้งตัว ในเมื่อเธอเลือกแล้วการเดินทางของเธอก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้ แอนนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ เสียงหัวใจยังคงเต้นแรงแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว มันคือความตื่นเต้นที่ปะปนกับความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอกำบัตรทองคำแน่นราวกับกำลังกุมกุญแจแห่งอนาคตไว้ในมือ ชายชรายกถ้วยกาแฟขึ้นจิบอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอบอุ่นขึ้นกว่าที่เคย เธออาจยังไม่เข้าใจทุกสิ่งในตอนนี้ เสียงของเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น แต่วันที่เธอได้ก้าวออกไปเธอจะได้เห็นว่าความเมตตาเพียงเล็กน้อยในวันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตได้ แอนพยักหน้าช้าๆน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่เคยคิดเลยว่าการเลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่งจะพาเธอมาถึงจุดนี้ จากพนักงานเสิร์ฟธรรมดากลับถูกเปิดประตูไปสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความลับอำนาจและความท้าทายที่เธอไม่เคยคาดฝัน ชายชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ เสียงเก้าอี้ขูดกับพื้นไม้ดังเบาๆ แต่ก้องกังวานในใจเธอ เขามองรอบร้านราวกับต้องการบันทึกทุกความทรงจำไว้ แล้วหันกลับมามองเธอเป็นครั้งสุดท้าย อย่าลืมว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใด เขาพูดด้วยเสียงที่มั่นคง สิ่งที่ทำให้เธอต่างจากคนอื่น คือหัวใจที่พร้อมจะมอบความเมตตา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเขาก้าวออกจากร้าน ประตูไม้ส่งเสียงอีดอาดตามหลัง ลมภายนอกพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นฝนที่กำลังใกล้เข้ามา แอนยังคงนั่งมองบัตรทองคำในมือดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง ร้านกาแฟเล็กๆกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ในใจของแอนไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิม เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตเธอได้ก้าวออกจากความธรรมดาไปแล้ว และเรื่องราวใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้ากำลังจะเริ่มต้นด้วยหัวใจที่เธอมอบให้โดยไม่ตั้งใจในเช้าวันนั้นเอง